บรรยากาศดีดีมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกลิ้นแซงแซะแซงแซะจ้าสุขสบายดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้าพี่แลมมี่อีสานรีวิวพี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่กันที่นาของอ้วนควายดอนมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายกับเบาทิ้งจ้าเบาทิ้งก็เป็นน้องชายของอ้วนควายดอนจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังหอบหญ้ามาให้ควายจ้าแล้วเบิ่งดู โอ้ยแต่ละตัวพุ่นนะ หูว่าสิได้กินหญ้านะเพราะวัดเบิ่งดูพุ่นนะ
ย่างไปจากหน่อยบ่
จ้าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศในมื้อแลงจ้า เดือนหกแล้วพี่น้อง พากันได้ไถหุดนาไปฝนตกดีบ่ทางพุ่นนะจ้า ทางบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ ทางบ้านพี่แหลมกับไอ้อ้วนเนี่ยก็โอ้ยจะแม่นตกเป็นตาหนายตกสู่เช้าสู่แลงเนาะพ่อวัดเนาะ
ตอนนี้กำลังตกลิน
จ้าอันนี้ก็ตกลิ้นอยู่ ฝนตกสู่มือสู่มือจ้า จนได้เปียงน้ำออกทรงสิได้ดำนาอยู่ปีนี้นะจ้า ทรงสิบ่ได้ผายดอก เพราะว่ามันเปียงน้ำบ่ตกจ้า อันนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้านหนองน้ำพุกจ้านายอ้วนที่อยู่ติดบ้านนี่ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นลูกหมูสามตัวบ่นั่นดิ <laughs> กำลังกินหญ้าอยู่ พี่แหลมมีสิมักเอิ้นลูกหมูสามตัวเพราะว่าเราสิเกิดอะไรกันพวกอัน
เราเป็นควายดอนพร้อม
เราเป็นควายดอน น้องบุญเหลือ บุญรอดบุญหลายติซื้อแล้วสามบุญนั่นนะพี่น้องทางไกลทางไกลพากันนั่น เลี้ยงควายยังมาเลี้ยงยังสิพากันมีหมูเลี้ยงบ่จ้า ถ้าบ่มีหมูเลี้ยงกันไรมาพี่เด้อข้ามทวงมาทางพี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข้ามทวงมาหาไอ้อ้วนเพียค่อยม่วนตัว <laughs> มาเว้าตัวหัวม่วนนัวม่วนอยู่พี่ตัวพี่น้อง
ไอ้อ้วนยังบ่มาเนาะ
จ้ะไอ้อ้วนเราอยากเฮ็ดเฮ็ดบ้านอยู่จ้าเราก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอยู่
มีแต่ผู้เบาเลี้ยงผู้เบาทิ้ง
จ้ะมีแต่ผู้บ่าวเลี้ยงอยู่มื้อนี้ หลังนี้เราก็กำลังเฮ็ดอันนี้บ้าน บ้านนา <laughs> บ้านนาด้วยรัก ก็มีแฟนคลับว่า อันเพราะว่าไปถ่ายของไอ้อ้วนให้เบิ่งแน่สันว่านะ <laughs> เพราะว่าก็เลยมาถ่ายควายอ้วนให้เบิ่งนะจ้ะ
อันนี้ฝนตกลิ้นบันไดกลับมาครับ
จ้ะ
ฝนตกลิ้นแซ่บๆแซ่บๆอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือควายดำจากตัวพระวัดนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ดำสิบตัวดอนเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เหลือดอนหกตัวดำสิบตัวคือเก่าต้นนี้บ่ได้ไปใส่มาใส่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่มาใส่
ครับบ่มีคนเข้าคนออกมันมีการซื้อการขาย
จ้ะ เมียน
อ่าก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน
จ้ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อแลง ฝนลิ้นแซงแซแซงแซ นี่ได้หมองนั่ง
ระวังมดกัดเด้อ
จ้ะ
ปกติฝนตกรินแบบนี้ก็มีหินเด้อสมัยก่อนนะ
หินมักสิตอมหูจ้ะพี่น้องปกติยามฝนตกลิ้นจังเสียเป็นช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าจังเสียโอ้ย หินตอมหูว่าสั่น อันนี้คันตะเกาอยู่คอกควายมันสิมีหมัดเนาะ โอ้ยตะกี้ขาพี่แหลมนั่นโฟกมันเนี่ยไปโรงเรียนน่ะมัดกัดขา <laughs> เดี๋ยวนี้ก็บ่บ่มีดอกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดคอกสะอาดเนาะ ตะกี้โอ้ยแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่ ใต้ตารางเฮียนนี่มีแต่ควายเต็มอยู่ยามมื้อแลงก็ควายก็หาเสาตัวตาดตัวตาดอยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้ผูกควายใต้ตารางเฮียนแล้วพี่น้องเพิ่นก็ผูกควายไว้นำไร่นำนา นำคอกจังซี่แหม
มีคอกต่างหาก
จ้ะเพิ่นก็เฮ็ดคอกต่างหากบ้านเดี๋ยวนี้บ้านก็สิเฮ็ดเป็นใต้ถุนข้างล่างก็สิเฮ็ดเป็นปูนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ส่วนมากสิเป็นปูนจ้ะ บางหลังก็ติดแอร์พุ่นเด้สบายสบายซุมื้อเนี่ยเนาะวิวัฒนาการ โลกทันสมัยตัวซุมื้อเนี่ย อืมโลกทันสมัยควายก็ทันสมัยนำคือกันเด้เพราะว่า ห้วย รถจอดเบิ่งดูเนี่ยรถสิบ่ก้าวขาขึ้นเองรถเนี่ยบ่ได้ไล่ยากหาลังโตก้าวขึ้นทันทีเลยจังควายพอออดเห็นบ่
หูงานเด้อ
บ่ได้บอกยาก จอดเทียมลงเสร็จแล้วสิก้าวขึ้นก้าวลงเองสบาย อย่าว่าควายมันบ่ฉลาดเด้อควายฉลาดอยู่เด้อเวลาเฮาบอกหยังมันก็ไปอยู่เด้อ บอกอยู่ก็หยุดบอกไปก็ไป อืมจังไงอ้วนหนังเสือแล้วก็สั่งได้เด้เนี่ยแต่ละโตเนี่ย มันมันสิมีตัวนึง ที่ที่มันสิมักอันไปรัวๆ มันสิมีควายดอนตัวนึงมันสิมักไปรัวๆ แล้วก็ฮ้องบาดเดียวเท่านั้นล่ะ
หยุดจึก
มันก็หยุดจึ๊กอืมแล้วมันก็มา อืม มื้อนั่นตีบ่มาน้ำมูน่ะไอ้อ้วนได้เล่นไปเอาอยู่กลางทุ่งพุ่นน่ะ บักม่วงปีนี้บ่ค่อยเป็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่คือปีกาย ปีกายบักม่วงดกดกของไอ้อ้วนน่ะได้มาลักเอาอยู่ปีนี้ก็บ่ค่อยดกดอกจ้าเพราะว่า เป็นสู้ต้น ปีนี้บักม่วงบ่ค่อยดก ส่วนมากก็สิมีแมงกินจ้ะแมงกินหลาย ดอกแคปีนี้บ่ทันได้ไปเก็บอยู่ ดอกแคป่าแหม หล่นยามนี่ล่ะเพราะว่า เฮาสิมาลัดควายทั้งผีก่อนทั้งผีมันสิมีป่าอ้อย โอ้ไอ้ทิ้งไปเอาหญ้าอีกแล้ว <laughs> ไอ้ทิ้งไปเอาหญ้าแล้วเพราะว่า มีคนเลี้ยงควายให้เราแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเลี้ยงซอยกัน
เด้ผู้บ่าวมาแล้วพุ่นน่ะ
แต่
พูน พุ่นเด้
คนเดียว
พุ่นน่ะ เรามาแบบสง่าผ่าเผยได้พุ่นน่ะบ่เจอบ่เจอมาพุ่นน่ะ รอบัดเจอบัดเจย
คือในระหว่างนี้อีสานรีวิวเฮาก็บ่ได้ไปถ่ายทำทางใด
จ้า
ก็อยู่อ้อมแอมนี่ละ
จ้า
เพราะว่า เฮาก็บ่กล้าไป
แม่นจ้าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โรคระบาดหนักพี่น้องเอ้ยอยู่ขอนแก่นบ้านเฮาเนี่ย หลาย ก็เป็นพื้นที่สีแดงน้ำเฮาก็เลยบ่ไปใส่เลยจ้าพี่น้อง
มาแล้วมา
เซฟเจ้าของพร้อมเซฟทีมงานพร้อมจังซี่แหมจ้า ทีมงานก็บ่ไปใส่ดอกอ้วนก็บ่ไปใส่อยู่แต่บ้าน <laughs> ฮัลโหล
มาหอดจะโดนแล้วตี
ขาวหนึ่ง
How are you?
How are you?
I'm fine.
มา thank you
โอ้มันนี่ก็เป็นภาษาปากีสด้วยกันแต่ว่า
อยู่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 
อยู่อยู่ เจ้าน่ะอายุอยู่แต่ว่าควายน่ะเจ้าบ่อยู่ เห็นเจ้าเล่าย่างเขาพุ่นน่ะป้าอ้อยพุ่นน่ะ
มักจะได้ใกล้ของคน
เออ ได้ ทั้งตรงทั้งโตด
ห้าทื่นใส่มันไอ้เกียรเก้าผู้ขา โอ้เขาเรียกว่าเกียรเก้าเขาที่ว่าหมาขี่รถอีแตนเนาะวะ
เอามันสิเข่าหันบ่เนี่ย
บ่อยู่แล้ว
ไปรัดหันไว้
น้ำลายออกคุณต้นนั่น
เออมันเป็นหยัง
อยากกินหลาย
โอ้ยบางนี่ก็เป็นตะปูกอันนั้นดีแท้อ้วน
ฮะ
ปลูกบักพริกเนี่ยเป็นพ้นยังดี
กูบอกพริกว่าได้
เป็นหยัง
หวยยำ
เอาติ
อีคำอีคำ
เอามันใบบักกูดบ่เนี่ย
แมน
บ้าคือมาหอมอยู่กลางโคกกลางเงิน
มีวัดมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมมีวัด
โอ
ไชโยบักงิ้ว
้ โอ้บักกูดต้นใหญ่ดีแท้อ้วนเป็นตาเป็นขวานูดีแท้
มัน
ขวานกดีแท้
เฮ็ดเหียนอยู่เฮ็ดเหียนนั่น สร้างคนไรอันนั้นอันนี้ให้อยู่
โอ้ยังบ่แล้วบ่เห็นเจ้า
เรียกว่าเปลี่ยน
พี่น้องจ้า
เขาเอาซื่อๆ
พี่น้องอยากไปเห็นบ้านใหม่ไอ้อ้วนบ่ <laughs> ไอ้อ้วนเราเฮ็ดเฮียนใหม่
บ้าน
บ้านหลังเก่านั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดใหม่จังซี่แหม่จ้า
บ้านไม่แต่ว่าหลังเก่า
<laughs>
โอ้
โอ้ยหอมหอมหอม
ควยเหลี่ยมมุงมิงมุงมิง
เอามาเนี่ยควายก็อยู่ดีแท้ เนาะ
กินหญ้าแล้วดิเนี่ยควยพัฒนาเนี่ยวะ
เอ
เกี่ยวหญ้าให้กินได้หลายมื้อแล้วดิ
อ เออ ใส่ใส่น้องสมใจ นั่นนั่นหน่อยนิดหน่อยเห็นบ่
อยู่ใส่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยอกไม่หยอกไหลยุ่นดิ
นั่นพระวัดเห็นบ่น้องสมใจ
โอ้
ลูกเจ้ากล้วยหนองบัวน่ะเห็นบ่
แม่น
กำลังฮิต
เป็นกี่ตือก็อีตายแล้ว
ว้ย <laughs> ก็ย่องจากน้อยเนี่ย
โอ้ยบางบอนขาขี่กระตือให้อยู่ดิน
เตี้ย
คนหยองก่อยไฟยุ่นยากหลาย
เออ
ได้กินแต่หญ้าแต่ว่าบ่ได้ขาขี่กระตือ
อืม ลูกหมูสามตัวกำลังเป็นตาฮัก ดอนน้อยสามตัวน่ะ
ตัวมื้อนี้ไปเลี้ยงจังไดมันคือเป็นตาเลี้ยงยากเนี่ยน้ำไหลอ่ะ
อืม
หาหญ้าให้กิน
เต้
หาหญ้าให้กินมื้อละสองร้อยโล
โธ่
กินพอใหญ่อยาก
อืม
กินหญ้ามื้อละสองร้อยโล
เมื่อยบ่
พอได้เติบอยู่
คือว่าหาลังมือลุกบ่ฮอดบ่ค่อยขึ้นพุ่นน่ะ
หึ
เจ้า <laughs> เมื่อย
เมื่อวานนี่แกมันธรณีกันแสงหมดแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่บัดย่างรถยังวะ
เออ
ไปไปว่าเป็นแล้ว
เออแต่ว่ากับควายกับบ่จอยดอกควายเจ้า
เพิ่นก็บ่จอยโอ้อีใดเล่นเนาะนี่เนาะ
บ่จอยจักเทื่อ
อีใดเล่นเนาะนี่เนาะอีคำนี่เนาะเล่นนี่
หอม อืม
พวนหลัง กำลังสิใส่
อืมกำลังสี่เหลี่ยมม่องๆขึ้น
กำลังเหลี่ยม
อืม โอ้ยหอมใบบักกูด ไอ้ทิ้งไปเอาหยังไปเอาหญ้าติ
โอ้เพิ่นว่าเสียวหญ้าให้ควายกินอีกก็เลยว่าบ่ต้องเอากินดอกมันดอก
อืม อืมมันค่ำแล้ววะติ
มื้ออื่นสิได้หามาเพิ่มสักคนจังค่อยสินั่น
อืม เป็นไดซุมื้อนี้เฮ็ดขี้คอบ่
บ่ครับบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยากเฮ็ดเฮียนอยู่แม่นบ่
แม่น
เอาเพิ่นก็อุ้ยมื้อเช้านี่ว่าสิพากันไปเก็บอีหลอกอีงอม
อืมพูด
เออ
บ่อึดหลายโพด
บ่ได้ไปดอก อุ้ยแล้วอันมีภารกิจเลยเลยบ่ได้ไป
มันบ่เห็นเอาไถมาส่งอยู่น่ะ
ติ <laughs> เอ้าปีนี้สิไถบ่เนี่ย
ไถ
ไถอันเนี่ย
แม่นไถทุกปีไถควายนี่แหละ
ไถมือเนี่ย เออ
ไอ้เนี่ยใครเบิ่งจากคลิปสองคลิปนะ
มื้อวันพุธ นี่แหละที่ไถมันนะ
นัดนัดกันบ่เฮาอ่ะ
วันพุธวันพุธ
วันพุธที่ไถนี่แหละไถเดินหม่องกินหญ้านี่แหละ
ติ แต่เช้าเลยเนาะ
นั่นก็ที่
ข่อยอีมาแต่เช้า
ถ้าบ่ซั่นก็สิไถให้นี่
อืม
ไทยไทยเพราะเป็นอะไร
วันพุธจะรอดนี่ใช่ไหม
ปลูกแพงโกลา
เตี๋ย
ไถไถเป็นไถไว้
เจ้าได้พันโรตีแพงโกลา
ไปหาเอาน้ำหัวน้ำสวนไปซะแล้ว
น้ำของข่อยผมตัดเอาไป
ที่
หลายขึ้นยังนี่
งามติ
มันข่อยเผาแล้วแมันบ่
อืม
จูดแล้วเผาแล้วพอฝนตกใส่มันงามงามไม่กว่าเลยเพีย
มันก็มันก็ต้องเอาต้นที่แก่ดิครับต้นที่แก่จากหน่อยดิครับ
แกมีอยู่
อ่อนบ่ได้
แกก็มี
คนเก่าก็มีเงาเก่ามัน
อืมเงาเก่ามันก็มี
อ่อนบ่ได้นั่นเดี๋ยวมาใส่ให้นั่นแหละนั่น
อืม
ซื้อในหญ้าไว้สามสิบโลคุณสิ ใส่ให้ถึง
อืม
ปลูกคู่ปีเลี้ยงปลูกหญ้าก็ได้
ตอนนั้นแฟน ตอนนั้นแฟนขับมาเอาตั้งหลายอย่าหลายคือเก่า
อืม แม่น
บ่มีเวลาครับผมนี่ก็บ่มีเวลาว่าที่เลี้ยงอันนั้นอันนี้ให้มันนั่น
เออ
กำลังเหลี่ยมมงมงมงเมียงคุ้ยก็ได้กำลังมันผู้หาหญ้ากินก็กำลังมัน
อืม อืมให้โทรหาข่อยเดี๋ยว เอาเขาโทรผิด
เนี่ย
บ่รู้ว่าผู้ใด
กำลังมันหาให้กินหญ้าก็ได้
อืม
กินหญ้าธรรมชาติไปก่อนจากน้อยก็ได้กินหญ้าปลูกดอกกุหลาบนั่นแหละ
ตัวนี้นางใดเนี่ย
โจ
นางโจ้ นางโจ้เป็นแม่ของ ลูกออกไม้ซื้อหยังเกาะ
เป็นแม่ของปีใหม่
เออน้องวันใหม่ปีใหม่ตอนนั้นออกออกปีใหม่พอดี
ปีใหม่
จ้ะก็เลยซื้อน้องปีใหม่
อันนี้นางโจในเวอร์ชั่น
ในเวอร์ชันนี่อันชีตลกเต็มเขือบอยู่
โอ้ยเกี่ยวขี่บ่หลอนหรอกคันเพิ่นมาเบิ่งสิล่างให้เพิ่นเบิ่งเขา แต่ว่าเหลียงอุ้ยหุยล่ะกล้วยเนี่ย
อืม อืม นี่หลังจากที่เราคลอดลูกได้หลายเดือนแล้วเราก็เซาอันนั่นเด้
เออ
เซาอันระแวงเฮานั่นแหม
แม่น
เฮาอยู่ใกล้ก็ได้เนี่ย
เหลียงอุ้ยหุยบ่ให้ดอกคัน
บ่ซิดบ่ซาดบ่ให้
คันบอกลูกคันบอกลูกก็มีแน่
อืม จ้ะป้าที่ทัว ทับไปก็
บ่ ปีนี้ลูกห่าง
โอ้
บ่เซิงดอกคันมัน คันมันมันขึ้นก็สิได้เซิงอยู่คันมันบ่ได้ขายก่อนน่ะ
อืม
คันมีผู้มาซื้อก็ สิขายอยู่
สูงนิดน้อยอ้วนเนาะ
ฮะ
สูงเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบแปด
สูงดีดีเนี่ย ป้ามันสูงเทียมๆกับสูงก็บ่เก่ง
โอ้ยก็สูงกว่าแล้วเนาะ
อืม เจ้าสิไปเอาอันคาดไถยามใดบัดเนี่ย
สงสัยสิไปเอามือนี่อยู่ดอก
เตี๋ย โอ้ยเอา
อิหยังอ่ะ
ค่ารถ ไปเอาน้ำมันไถ
ที่ โอ้คือดีเถอะวะ
มันสิเสียก่อน
โอ้คือดีเถอะวะ
ข่อยว่าสิชวนเจ้าอันมาดีดพิณนี่ มีค่าดีดพิณให้อยู่
เอาไทย เออไทยก่อนก็ได้
เออไถก่อน เป็นสเต็ปสเต็ปไป
เดี๋ยวเจ๊
เออ
อันนี้จะปลูกเขาหรือปลูกหญ้าก็
ปลูกหญ้า
โอ้มีโครงการที่ปลูกหญ้า
แม่น บ่ไปเลี้ยงอีกแล้วทางไก่อะ
อืม
เมีย
มันไง
เขาก็เฮ็ดนาไว้นาเจ้าก็หลายอยู่เนาะ
ฮะ
นาเจ้าก็หลายหม่องอยู่เนาะ
อะไรมึงก่อนสักไรวะ
เออ
มันพอกินอยู่ดอก
มันพอกินโพดแต่เฮ็ดตอนนี้เจ้าก็พอกินเนี่ย อืม
ห้าสิบสี่อะไร
นาเจ้าน่ะที่เฮ็ดเป็นเขาน่ะ
แม่น
โอ้
กินข้าวมื้อละสอบบ่
บ่
บ่
เด้
เอามาเฮ็ด
สิเฮ็ดนาควายบัด
เออเฮ็ดนาควายนี่ก็ดีอยู่ข่อยก็มักนำอยู่ แฟนคลับเฮา เพิ่นก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นไปอยู่กรุงเทพเพิ่นหัวกะมาวัง
อืม
วังเมษานั่นน่ะ
อืม
เพิ่นเบิ่งคลิปเฮามักหลายซั่นว่าน่ะ บัดทีนี้อยากได้ควายมาเลี้ยงคือเฮา
มา มาเอาที่ละครับ
มาอยู่บ้านแล้วมาอยู่บ้านแล้ว
มาเอาที่ละมักตัวไหน
อัน ก็เลยว่าอยากไปซื้อควายให้ไหนเนาะซื้อบ่เป็นก็เลยว่ามาถามไอ้อ้วนนี่เด้อ้วนเราค่อยมีอันประสบการณ์เลยว่าจั่งซี้มาให้เราพาไปซื้อ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราสิมาหาดอกเลยว่า
หรือบ่หรือบ่ก็มาขอแบ่งเราก็ได้
ปัจจุบันนั้น เออหรือบ่ก็มาขอแบ่งน้ำเล้านี่เนาะ
ครับขอแบ่งกับขายอยู่
เออ บอกเราแล้วล่ะว่าให้มาหาเจ้า อันปีนี้คือเราเสียวตัวใด มาไถเนี่ย
อีดอนเนี่ย
คือเก่า
ยังควายไถนาอยู่ตัวเดียวเนาะ ตรงนี้บ่ใช่ว่าสิเป็นอีหยังดิจ้ะ
เออเอาดอนตัวเดียวมันบ่มาไถ
ผู้จักคาดจักไถดอกทุกมื้อเนี่ยมันกินหญ้าเปียงหญ้าไปซื่อ
อืม มาข่อยสิพาลูกข่อยมาหาไถนา
ที่
เออลูกชายข่อยมันสิมาบ่วะ
เลี้ยงมาแต่มันมันมาหัดไถได้อยู่แต่ว่าอีดอนเนี่ยมันคัน
เออ โอ้
คันบ่แม่นควรมันมันบ่คืออีใหม่เด้
บ่ ติให้เรามาจับได้บ่
ก็สิได้อยู่นั่นล่ะก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
จับเสียกจับหยังสิแหม เออ
จับถ่ายรูปบ่
เราสิไปทหารแล้ว
อืมเอ้าเมื่อใดล่ะ
เขาเลื่อนไปสองเดือน
แม่ มันเนี่ย
<laughs> ที่จริงจะไปพรุ่งนี้
เออ
ทีนี้เขาก็เลยประกาศเลื่อนไปสองเดือน่
แม มันเนี่ย
ผลกรกฎาคมนั้นลูกชายข่อยไปทหาร
เอาเอาเอา
อืมก็เลยสิเอาเรามาหัดไถนาควายนี่แหละ
บ่ว่ากัน
<laughs> เออให้เจ้าเป็นนั่นพ่อครูให้เราอั่นตั่ว
ที่ไทยให้ดอกครับว่ายากดอกพระควยผมก็อยู่นี่ไทยนาได้
<laughs> ติ
บ่ได้จับร้อยจับพันคือยังเขาเจ้าดอก
เออ
จับผู้เดียวก็ได้อีดอนอยู่
ปีกายปีก่อนหั่นเราไปไถให้นั่นเนาะ
ครับ
ปีนั้นอึ่งออกดีดีพี่น้องเอ้ยเดือนหกอะ
เพียน ที่ไทยให้นี่แหละให้ก้อนถ้าทุกมันให้มันติดเล็มจักหน่อย
อืม เอ้าปีนั้นเราไถอยู่หั่นโอ้ก็ไถดีน้อยว่าเนาะน้ำมันโอ
ใช้ดีละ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 
้น้ำ เต็มดวกดวกดวกเนาะตอนนั้น
ปีนี้แห้งน้ำไหลก็ปีไก่บ่เอาน้ำไว้
เอ้าเรามีหม้องเป่งไปอยู่ตินะ
นี่ก็เพียงหลอดท่อไปพุ่นนี่
อ๋อก็ว่าอยู่ของเจ้าคือแห้งดีแท้ซั่นเดะ บัดนี้สิไถพงไถหยังเนี่ย
ไทยพงพงนี่ละไทยหน้าตอนนี้เดี๋ยวนี้ละไทยจำนี่ละ
อืม
ไทยหลอนๆนี่ละ
อืมบัดนี้แฟนคลับเราว่าอั่นไอ้อ้วนเลาไปซื้ออั่นแนวไถไสน้อซั่นว่าน่ะ
เฮ็ดเอาตัวเนาะ
ติ
ผมทำเอง
เจ้ามีหม้องขายบ่บัดนี้เพิ่นอยากได้
ฮะ
เพิ่นอยากได้หลายหลายคน
ผมเฮ็ดคันไถว่าเป็นแต่ว่าช่วงล่างมันผมเฮ็ดเอง
เออ โอ้อันนั้นมันนั่นเด้ อันแนวไถมันนั่นแหมเราไปซื้อไส
ทำเอง
ติ อืม
ผมก็ดัดแปลงจากของรถไถเขาทีมนี่แหละ
อืม
ฮะ อีแทง
<laughs>
ย่างดูมึง
ไปแล้ว อืม
ลูกสาวแพงแพงดินี่
เห็นบ่ อืม เห็นบ่พี่น้อง
แพงมาได้นี่ขายนี่ให้กากเลยนี่
ติ <laughs> เห็นบ่พี่น้องควายอ้วนบอกบาดเดียวมันสิมาเลยนั่นน่ะ <laughs>
แง่งมาได้ก็ได้เรื่องครอบครัวของลูก
เออ
ครอบครัวลูกแพง
อยู่ดีอยู่มื้อนี้ควาย
อยู่ครับยามมือแรงอยู่รถ ยามมือแรงมันอยู่รถ
ปีนี้ท่านได้กินอึ่งบ่
โอ้กินจนไม่อยากแล้วเขาไปเลี้ยงอึ้งอ่ะ
<laughs>
ผู้เดียวนึงเนาะ
เออ
ลูกเมียเลี้ยดักก็ไม่กินน้ำไหม
ติ
กินผู้เดียวแล้ว
<laughs>
เต้มาเขาหอดบ่เบิ้ง
เออ
โอ้ย สบาย
อืมเจ้าไปไต่มาติ
ใส่นี่แล้วโลกหันถอกหันทั้งขึ้นไปโคกเลยเนาะนับรถยี่สิบตัวละถอยรถ
อืม ไอ้อ้วนน้าข่อยนั่นฮวกแหมโตทอดนี่ล่ะเออฮวกกบหลายหลาย
พวกกบอ่ะ เออเห็นมันแพ้
เออแต่ว่าข่อยบ่สอนเด้
เห็นแพ้เห็นแพ้
แล้วก็ฮวกเขียดน้อยๆหลายหลาย
เห็นแพ้เห็นมันแพ้
อืม
คนกำลังอ้วน
คิดว่าปีหน้าคือสิหลายอยู่
คนคนเอาหญ้ากำลังมีแรงบันดาลใจอย่างหนักกำลังมันไหล
อืม
หญ้ากระไหลเพราะหญ้าอุ้ย
<laughs>
หญ้านี่มันคักแน่เนี่ยหญ้าเนี่ย
อืม
มักตัดถึงมักเกี้ยวนี่โอ้ยหญ้าไหวเลยล้ำตัวยิ่งก้อยนี่
อยู่นาข่อยหญ้า หญ้าหวายอะหญ้าหวายหลายหลายอยู่นาข่อยน่ะ
หญ้าไหวขาวล้ำตัวยิ่งก้อยน่ะ
อืม
ตัดก็บ่ได้มันล้มบาดนี่เกี่ยวบ่
เออ
บ่เกี่ยวก็เสียดาย
สะออนเนาะ
สอน
สะออนคัก บ่ได้ไปหาแม่ก้องจักเทื่อ
ผมก็บ่ได้ไปหลายวันแล้วเนาะ
อืม
ถึงแค่หลังหนังมันดงพญาไฟจบเลย เลยว่าไปว่าลูกว่าหลานเล่นเลยไปเบิ้ง
เออ
หนังหลวงพญาไฟน่ะ
อันน้องต้นนั่นแต่แม่นบ่ โอ้น้องต้นน้องต้นที่เราเป็นนั่นเป็นรองพระเอกบ่
ว่า อยากว่าพระเอกถือพระร้องไปเบิ้งเอาเบิ้งมวน
หรือเป็น เออ น้องต้นเราจะเป็นลูกหลานนี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะ
ก็จังว่าเพิ่นว่าเลยไปเบิ้ง
อืม อืม เออ
เลยเบิ้งเบิ้งอยู่ว่าหลายตอนดอกเขาเร็ว
แสดงดีตัวเป็น เป็นตาเป็นตาฮักตัวน้องต้นน่ะอืม
ลูกไอ้โต้งจิ
แม่น
เออว่าลูกไอ้โต้งเนี่ย
ช่องหยังก่อยวัน ช่องหยัง
ช่องหยังบ่ฮู้จักบักทีละเปิดให้เบิ่งช่อง
เตี๋ย
ช่องสามสิบแปด
เตี๋ย
ว่ามันถึงมันสามสิบสามวะ
บ่รู้ข่อยจื้อบ่ได้เพราะว่าข่อยบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์ข่อยเบิ่งแต่ YouTube
บ่รู้คือกันแต่ว่า แต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาเล่นดีนะ
เออ
<laughs> อุ้ยคาถาอาคมนี่ตัวหนังสือเล่นไล่ๆ
เออ
สักเสกเลขยันนี่คักเลย
<laughs> ถึงใจว่าขนาด
ทุ่มมักสัก สักยันนี่โอ้ย
<laughs>
อันใดเป็นอันใดมูนุ่ยปุ้ยเอารถ
เออ
กำลังภายในปั่นหนังจีนวะ
<laughs> เออ
เบิ่งข่าวพรขายคือๆดอก
ยินแต่ยาเราหั่นล่ะมาเบิ่งน้องต้นแหน่เด้
ฮะ
อยาเรายามมื้อเช้าเราสิไปซื้อของอยู่บ้านยายแม่ม
หน้าท้องแต่
อืม
ยาท้อง
ยายทอง
อืม
อืม
มาเบิ่งน้องหลานชายแหน่เด้ออืม
เฮ้ยแต่ตะกี้มันมันแต่มันเป็นเด็กน้อยมันจะมักเอาผ้าผูกคอนี่ดีๆดอกบักน้อยๆน่ะ
มันสิ เออ เออ
ไปกับยายท้องเป็นประจำ
เออ
แล้วนี่ผูกผ่านยังวะเด็กน้อยให้มันนะ
ผ่านผ้าอ้อม
เออเป็นเด็กน้อยจริง
<laughs>
ชื่อได้อยู่นี่ว่าลูกหลานต้นนี่วะ
เออ นั่นนั่นไอ้วัน
โยโยโยมันสิไป
อืม
ที่ชอบที่ชอบมัน
อืม สามตัวน่ะสามแม่นั่นน่ะ
เนี่ยเคยดอนนี้เท่านั้นน่ะ
เออมีสามแม่
แม่น
ฝันกันอยู่พ่อปานนั้น
เนาะ เขาเจ้าว่าถือมาเบิ่งอยู่เขาเจ้าขาโลกเท่าไหร่บุญ
เงียนอยู่ เอาเป็นหยังกะละมังผู้ใดปิวหั่น
จัก
เออ พาเราไปแก้หญ้าตัวนั้นน่ะ เห็นบ่
แกไปใส่บุ
ไม่ได้ทิ้งบ่
แม่นครับ
เหี่ยวไปเหี่ยวแล้ว ก็สิบ่แก้มันนี่ติ
โอ้ย แกมาล่อมัน
อืม น้องชายเจ้าคือมันแต่ว่าเจ้าคือบ่หาผู้สาวให้น้องเจ้าเนี่ย
ไปน้ำกันหรอก
ฮะ เจ้าคือบ่หาผู้สาวให้เราเนี่ย
ไปน้ำกันกับน้องเดี๋ยวไปน้ำกันตลอด
พี่น้องเอ้ย น้องไอ้อ้วนยังโสดเด้อจ้าเด้อมาเด้อผู้ใดผู้แสผู้สาวมาจีบเอาเด้อ
มาเบิ่งกับรถ
เราบอกสาวว่าเป็นดอก
แต่ว่าเราไม่ยอมเปิดหน้าตาจากเที่ย
<laughs> ว่าหันเนาะถ่ายคลิปลงมาหันละ ทิ้งไอ้อ้วนไปไสอยู่ในเฮียนในบ้านซะนะ อันใหญ่มาถ่ายคลิปควายเด้อ
ไปอัน
เอาเลยใหญ่ท่านนะ
ไปให้
เออ
ไปให้ไป เอาต้นยูคาไปเหน็บแซมกัน
เออ บัด
พอดีสร้างโทรหาเลยก็ได้เข้ามาหาสร้าง
เออบัดนี้พอตาใหญ่ลงมาถ่ายเราจังได้ย่างนี่ใหญ่เราจะเรียกอายเราอยากอายกว้าง
โอ้ยถ่ายอยู่หันรถ
น้องสายเจ้า
ดีตัวมันบอกน้ำมูเจ้าอยู่
<laughs> <laughs> แล้วคนอยากอายขี้อายขี้อาย แต่คนท่าดีเด้
อืมโอ้
อืมแล้วเป็นคนเป็นตาฮัก
กูดีกว่าไอ้หลายสูงร้อยแปดสิบ
อ๋อ
อืม
พุ่น
อืม
สูงร้อย
ก็เบิ่ง
แล้วเป็นคน
แปดสิบ
พี่ชายเอา
สูงร้อยแปดสิบกว่า
อืม อืม พี่ชายแล้วก็จังซี่ล่ะคือณเดชน์ <laughs> น้องชายคักก็นั่น
เออแม่นอยู่
<laughs> ไปแล้ว พันกันแล้วบัดเนี่ย
อืมไปก็ที่เขาข้อกันหลายจังนะ
เอาไปเข้ากับเขาเด้อคำเราเนี่ย
ที่เขา
เอาแม่
ข้อกันแหละ
ได้แม่
ที่ไว้เอ็น
เดี๋ยวจังไหม
มันมันอยู่มันอยู่ก็ให้มันอยู่
แต่ มันอยู่ไกลมันอยู่แต่
มันอิ่มแล้วคุยกันลังอ้วนนะ
เออ
คันไรขึ้นโคกกะที เฮ้ย บ่ได้เวียกคันนี้ก็พอได้เวียกอยู่
อืม
คันหาหญ้ามาให้กินแล้วก็พอได้เวียกอยู่
<laughs>
ตอนนี้จากโมงแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เบิ่งก่อน
ห่วยบ่อยู่ดอกบักหาหกโมง
สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งนี่แต่สิหกโมง
อืม
เอาแม่อ้วน
หกโมงก็บ่ทันค่ำดอกมันดำนาแล้งอยู่ตะเกียบ
ตามสบายรถเด้อ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะฝนกำลังปล่อยปล่อย
เออ แม่นอยู่บรรยากาศดีดี
หกคือหยังนี่ทอกเฮียนก็ได้บ่ทันได้
อันนี้สั่งให้ไผเนี่ย
ของข้าวทิ้งนั่นล่ะ
คฤ โอ้คฤหาสน์น้อยเนี่ย
เฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้สั่งให้ผู้บ่าว
อันนี้ของ ของชายเรา
อืม
เฮ็ดพร้อมกันเฮียนอ้ายกับเฮียนน้อง
อืม
มาเด้อผู้แสบผู้สาว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาจับจองเด้อผู้บ่าวเลี้ยงควายบ่ทันได้มีคู่ดอก เว้าสาวก็บ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขี้อายพร้อม
บ่รู้จักนำเพิ่นดอกจักมีบ่มีจั่งใด
อืม <laughs>
บ่เคยถาม
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเป็นน้องไทยของอ้วนควายดอนนะ
บ่ได้ถามกันจักเทื่อ
เออ <laughs> มาจีบเอาเด้อ
เงือดไหล
<laughs> ซื้อเบาๆทิ้ง
ไปเข้าคอกก่อนไปแล้ว
ไป
โอเค
มันบ่อยู่
มันบ่อยู่
มันเริ่มสิจะเข้าคอกแล้ว
คอกก็ยื่นคือหยังนี่ที่คอกเป็นทะเล
อืม
ไม่มารถไปทั้งนั้นพอดีสิไปหาเขาเจ้าเนี่ยไปเอาไถอยู่ เป็นผู้มันปวกกินบนอยู่ผู้ไถผู้ขากันไถ
โอ้ ฉันจะได้มาแปลงเอาตัวบัดเนี่ย
ไปยังอยู่ ไปคอกลากคอกไป
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านของไอ้อ้วนมุมกว้างๆเนาะ
จ้า
มุมกว้าง
มุมกว้าง เอามันก็ไปทั้งพุ่น
เข้าไปลัดตัวน้อง
ไปลัดเนี่ยพี่นะ เกือบดึกโอติวันสิวือเกือบเลยกว่า มองนี่เด้เพราะว่าตอนปีกายปีก่อนเข้ามา อันก้นปู ได้หลายมองเนี่ย แล้วอัน มีน้าติดบ้านจ้ะอันนี้ก็คือน้าติดบ้าน ส่วนพูนจะเป็นน้าติดทางดำทั้งพูนนายวัน
เรามีหลายทงซาบ่ได้ดอกคนรวย
มีหลายหมองจ้ะ นี่ละคนนั่น คน <laughs> คนอย่าง <laughs> คนอ้วน แล้วจะมีความสุขตามภาษาของเรานี่ละพี่น้อง <laughs> พญายพันธุ์เราเอิญนี่ดีคนอ้วนคนอ้วน
เสียอย่างเดียว
จ้ะว่า
เรามีเมียแล้ว
เออ เว้ยแต่วังหนึ่งส่งผู้สาวมาตอมอยู่ตัว
เดี๋ยว
จ้ะ บัดนี้เพิ่นเลยเปิดเผยว่าเพิ่นมีเมียพะนะ ผู้สาวแล้วก็เลยจอดเอ้ย
โอ้ย
<laughs> น้องชายผู้ขา <laughs> พ่อบอกม่วงดกบ่พ่อปีเนี่ย
ได้ยินบ่
บ่
โอ้คือ
อืม
เปื้อนจ้ะวะ
โอ้ เฮียนไหมเฮียนงามดีแท้นะ
แล้วมีอย่างไหม
จ้ะ <laughs> เฮียนไหมเฮียนงามเฮียนโก้แท้
เย็นแม่เว้ยยันปวดกินกันเลย
อืม กำลังสิเข้าคอก
กินน้ำเด้อล่ะกินน้ำเด้อ
เอาว่าต้องไปสัมผัสใกล้เชียดน้องมื้อนี้เพราะว่าขี้ตมไหล
บ่จ้ะ แม่นจ้ะ
เปื้อน
เขาสิซิดใส่เฮา
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
เพราะว่า ไก่อัน มีพอต้มบ่
เป็นหยัง
ผมมันเบิดชุดแล้วมันแล้ว
เอาติ เดี๋ยวเบิ่งคือมีแต่ตัวน้อยๆซั่นดอก ว่างว่างสงกรานต์ได้ขายออกบ่พ่อ
โอ้
เตี้ย
ที่ไปหลายพวกเตรียมขายต้องเลยต้องขายว่าทุ่ม
เอา กำลังสิโอนอัวเข้าคอก
กำลังซ้อมควายอยู่
แม่น
โดนๆจะได้มาถ่ายบรรยากาศแบบนี้เนาะแบบ
จ้ะ
ถ่ายแบบสดๆเป็นเลี้ยวไทม์เลยแบบยาวเลยเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง
กินน้ำเด้อล่ะกินน้ำเด้อ
<laughs> บ่กล้าเข้าไปครับเพื่อน
นี่ใดนั่นตันพวกกระตุยอยู่เลย
เออ
ฮะ
เออ
เอ็น
กินน้ำอยู่
เพื่อน
ห่วย
โอ้ยเสียงไงวันนี้
ฮะ
เราใส่แต่เสียงนี่
เขาว่าได้แก้
เราสิบ่ตีควาย แต่เราใส่แต่เสียง
เสียงดังซื่อๆ
เสียงดังฟังชัด
โอ้ยยังเสียกันไม่หมด
พี่น้อง
โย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 
โอ้ตอนมาไทยสามปีที่แล้ว
จ้ะ
คอก
คอกน้อย
น้อย
ตอนนี้คอกขยายแล้ว เอาพระวัดเขาจบคลิป เลยบ่
ๆจ้ะ
จ้ะ
ย่างไป
จ้ะ
ระวังลมเด้อ
จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่และมีกับพระวัดกับไอ้อ้วนก็ต้องลาไปก่อนนะจ้ามาเลี้ยงควายบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยจะแม่นดีจ้าจะแม่นบรรยากาศดีบ่ฮ้อนจ้าพี่น้องเอามื้อนี้เฮาสามคนกะลาไปก่อนจ้ามื้อใหม่มื้อหน้ามาพ้อกับอีสานรีวิวคือเก่าที่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า